สพฐ.มั่นใจอปท.ไร้ปัญหาอาหารกลางวันเด็ก ดร.อำนาจ วิชยานุวัฒน์ เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เปิดเผยถึงกรณีข้อกังวลเรื่องการจัดสรรงบประมาณโครงการอาหารกลางวันและนมโรงเรียนให้แก่นักเรียน ชั้นประถมศึกษาทั่วประเทศไม่เพียงพอว่า รัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณดังกล่าวให้กระทรวงมหาดไทย ผ่านกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อให้งบประมาณเป็นไปตามแผนปฏิบัติการของพรบกระจายอำนาจ พ.ศ. 2542 ดังนั้นในส่วนงบประมาณโครงการอาหารกลางวันและนมโรงเรียนนั้นเป็นงบประมาณจำนวนมาก ที่ส่งผ่านมายังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นผู้ดูแลจัดสรรให้แก่โรงเรียน ด้วยวิธีหลากหลายรูปแบบ เช่น จัดสรรให้เป็นเงินสด หรืออปท.เป็นผู้จัดอาหารให้โรงเรียนโดยตรงเป็นต้น เลขาธิการกพฐ.มองว่าเงินในส่วนดังกล่าวมีเพียงพอต่อการจัดสรรอาหารกลางวันให้แก่นักเรียนอย่างแน่นอน เพราะเชื่อว่าอปท.คงไม่ปล่อยให้ลูกหลานในท้องถิ่นของตัวเองต้องขาดแคลนอาหารกลางวันและนมโรงเรียน เพราะผลกระทบจะเกิดขึ้นกับเด็ก ส่วนสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีหน้าที่บริหารจัดการโรงเรียนให้ดำเนินการจัดทำอาหารกลางวันให้เด็กได้รับสารอาหารครบ 5 หมู่ ตามโปรแกรม School Lunch อย่างเคร่งครัด รวมถึงสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานยังมีกองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษาวงเงิน 6,000 ล้านบาท โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นทุนหมุนเวียนและใช้จ่ายสำหรับการสนับสนุนและช่วยเหลือภาวะโภชนาการของนักเรียนในโรงเรียนประถมศึกษา ซึ่งเราได้ใช้ดอกผลจากเงินกองทุนนี้มาเพิ่มรายหัว ให้แก่นักเรียนโรงเรียนขนาดเล็ก และโรงเรียนพื้นที่ห่างไกล รวมถึงโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอีกด้วย และทั้งหมดนี้คือเที่ยงวันทันข่าวสพฐ.สวัสดีค่ะ